ถ้าพูดถึงเห็บอาจจะคุ้นๆกับชื่อนี้เพราะปรสิตตัวนี้พบมากที่สุดในเมืองไทย หลายคนอาจละเลยเห็บในแมวจนทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ อันตรายกว่าที่คิดพยาธิร้าย 25 ชนิดใกล้ตัวน้องเหมียว สวัสดีค่ะสัตวแพทย์หญิงวรางคณาสังวิชัยหรือหมอบีฟเลี้ยงหมาตามหมอค่ะ รู้ไหมว่าปัจจุบันเหล่าพยาธิและปรสิตในแมวมันร้ายกว่าที่เราคิด เพราะมันแอบซ่อนอยู่ตามสภาพแวดล้อมได้ทุกที่ พร้อมจ้องจะทำร้ายให้น้องเหมียวเราป่วยได้ตลอดเวลา ดังนั้นถ้ารักกันจริงต้องปกป้องให้ครบเพื่อให้น้องแมวแกร่งดังพี่เสือ มาเริ่มเปลี่ยนพวกเราให้แกร่งดังเสือไปพร้อมกันเถอะพยาธิตัวร้ายที่ต้องปกป้องจากน้องเหมียวมีถึง 25 ชนิด ล่าสุดเหล่าทาสรู้ไหมว่าพยาธิและปรสิตตัวร้ายมีถึง 25 ชนิดแล้วนะ มีทั้งภายนอกและภายใน วันนี้หมอจะมาสอนวิธีการสังเกตว่าน้องแมวเราติดพยาธิแล้วหรือยัง เพราะบางครั้งอาจจะเกิดจากการที่เราละสายตา น้องเผลอไปกินอะไรแปลกๆทำให้พยาธิเหล่านั้นเข้าไปในตัวน้องแมวเราแล้วทำให้ป่วยได้ พอมารู้ตัวอีกทีก็อาจอันตรายถึงชีวิตแล้ว ดังนั้นมาฟังกันอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้าง เพื่อที่เราจะได้รู้และปกป้องน้องแมวได้ทัน ตัวไหนร้ายที่ต้องระวังเป็นพิเศษ พยาธิร้ายตัวนี้หมอขอบอกเลยว่าน้องแมวเราเผลอไปกินเผลอไปเล่นก็ติดได้ค่ะ และที่อันตรายก็คือสามารถติดคนทำให้เราป่วยได้ด้วย นั่นก็คือพยาธิตัวตืดนั่นเอง พยาธิตัวตืดมีจิ้งจก ขี้จิ้งจก หนูและหมัดเป็นพาหะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกง่ายๆว่าตืดแตงกวา เพราะว่าจะมีตัวอ่อนคล้ายเมล็ดแตงกวาหลุดออกมาจากก้นน้องแมวมาให้เราเห็นได้ ดังนั้นทาสทั้งหลายต้องดูแลที่อยู่อาศัยให้สะอาดถูกหลักอนามัย อยากพาน้องแมวออกไปเล่นนอกบ้านต้องมั่นใจว่าปกป้องได้ครบ น้องแมวเราจะได้ปลอดภัยนะคะ พยาธิภายในที่ต้องระวัง นอกจากพยาธิตัวตืดแล้ว พยาธิอื่นๆที่ต้องระวังร่วมด้วยก็คือ พยาธิตัวกลม พยาธิในปอด พยาธิปากขอ พยาธิหนอนหัวใจ พยาธิในกระเพาะปัสสาวะค่ะ พยาธิภายนอกที่สังเกตได้ ถ้าพูดถึงเห็บอาจจะคุ้นๆกับชื่อนี้เพราะปรสิตตัวนี้พบมากที่สุดในเมืองไทย หลายคนอาจละเลยเห็บในแมวจนทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ปัญหาเห็บตัวร้ายไม่ควรมองข้ามนะคะ เพราะมันเกาะดูดเลือดน้องแมวทำให้น้องแมวมีภาวะโลหิตจาง ที่สำคัญเห็บกัดคนได้ด้วยนะ และเป็นพาหะนำโรคมาสู่คนได้อีกด้วย ปรสิตอีกชนิดคือไรในหูสร้างความรำคาญให้น้องแมวเรา เพราะจะทำให้น้องมีอาการคันหูสุดๆ เกาและสะบัดหูบ่อย อีกทั้งตัวไรยังก่อให้เกิดภาวะช่องหูอักเสบตามมาได้ค่ะ ดังนั้นหากน้องมีอาการที่ว่ามาต้องรีบพาไปตรวจกับคุณหมอนะคะ 5 ข้อควรระวังเพื่อไม่ให้น้องแมวเสี่ยงติดพยาธิภายใน ข้อ 1 ใครเลี้ยงระบบเปิดบอกเลยอันนี้เสี่ยงสุดๆ ต้องปกป้องให้น้องแมวครบจริงอย่างต่อเนื่อง ข้อ 2 ถึงเลี้ยงระบบปิดก็ห้ามวางใจ เพราะก็เสี่ยงติดปรสิตที่มากับดินกับต้นไม้หรือมากับยุงได้อยู่ดีนะ ข้อ 3 สายพาเที่ยว ใครพาน้องไปเที่ยวออกนอกบ้านบ่อยๆ ก็ยิ่งต้องระวัง ข้อ 4 เลยค่ะ อาหาร รู้ไหมว่าพยาธิและปรสิตเนี่ยมากับอาหารได้เช่นกันนะ ใครที่ให้น้องแมวกินอาหารแบบบาฟหรือแบบดิบ หรือ home cook ที่กึ่งสุกกึ่งดิบ อันนี้ก็เสี่ยงได้เช่นกันค่ะ ข้อ 5 บอกเลยค่ะ ปัจจัยนี้หลีกเลี่ยงได้ยากก็คือน้องหมาน้องแมวจรนั่นเอง รอบบ้านใครที่มีน้องหมาน้องแมวจรก็ยิ่งต้องระวังค่ะ เพราะว่าปรสิตจากน้องหมาน้องแมวจรสามารถติดมาที่แมวเราได้นะ ดังนั้นถ้ารักน้องจริงมาเปลี่ยนน้องแมวให้แกร่งดังพี่เสือกัน ตอนนี้มีโปรแกรมที่ปกป้องได้ครบและครอบคลุม ทั้งพยาธิภายในและพยาธิภายนอก ทั้งไรหู หมัด เห็บ พยาธิหนอนหัวใจ พยาธิตัวตืดและพยาธิร้ายต่างๆ สะดวกไม่ต้องป้อนยาถ่ายพยาธิบ่อยๆ สอบถามโปรแกรมใหม่ที่ครบทุกการปกป้องที่สัตวแพทย์ใกล้บ้านได้เลย ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เปลี่ยนน้องแมวให้แกร่งดังพี่เสือ สามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกันที่ Next Combo Cat ชอบความรู้ดีๆแบบนี้จาก CAT Nextpert by Next Combo Cat สามารถติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนี้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ Next Combo Cat ที่ QR Code นี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ